ได้แล้วครับ ตรงนี้จะมีสปริง3ตัวนะ1 2 3แล้วล็อกอันนี้ ไอ้ตรงนี้จะมีลูกปืน1 2 3มีลูกปืนนะ3ตัว แต่ตรงนี้จะมีลูกปืน2ตัวนะ มีตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งครับตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละ ตรงนี้ใส่สลักไปแล้วอันนี้ไปแล้ว ตอนประกอบให้ใส่ตัวตรงกลางก่อนนะ ใส่ตรงกลางเสร็จ ใส่ตัวนี้ก่อนนะตอนประกอบ อันนี้เกียร์3เกียร์4อันนี้เกียร์1เกียร์ถอยครับ ใส่ผิดมันจะไม่เข้านะตัวนี้ ไอเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ครับ อันนี้เกียร์5เกียร์ถอยอยู่นี่ครับเกียร์ถอยอยู่นี่อันนี้เกียร์5ใส่ตัวตรงกลางก่อนหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ ล็อกให้เรียบร้อยครับ ตอนประกอบตัวนี้นะ ตอนประกอบตัวนี้ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะอันนี้ใส่ที่หลังครับนี่ดึงออกเลยเนี่ย ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ตรงนี้มันจะมีปิ้นล็อก มีปิ้นล็อกแล้วก็มีตัวล็อกตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ผิดมันจะไม่เข้านะตัวนี้ใส่ผิดไอ้ตัวนี้ สังเกตตรงโค้งเนี่ยโค้งเห็นไหม ไอ้โค้งนี้มันจะไปปลายเกียร์สี่นะปลายเกียร์สี่เนี่ย โค้งตรงนี้นะ โค้ง3แล้วโค้ง1เกตมันจะมีโค้งตรงนี้เกตโค้ง นี่ครับเกตโค้งโค้งร่องโค้งนี่นะ ร่องโค้งครับร่องโค้งนี่นะตรงนี้นะ โค้งอันนี้เหมือนกันโค้งครับร่องโค้งนะ ตรงนี้ไม่โค้งครับ นี่เรียบ นี่เรียบไอ้ตรงนี้โค้งครับไอ้ตัวโค้งมันจะไปข้างหน้านะไปหาปลายเกียร์สี่ ไปหาปลายเกียร์สี่1 2โค้งนะไปหาปลายเกียร์สี่เนี่ยครับตรงนี้ต้องวางให้ดี อันนี้เปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วใส่ปิ้นด้วยนะตรงนี้มีปิ้นเนาะอันนี้มีปิ้นด้วยนะลูกปืน นี่ระวังใส่ผิดข้างนะตรงเนี้ยมันจะนูนพอดีเนี่ยอย่าเอามาใส่ข้างนี้นะใส่ข้างนี้ไม่ได้ ข้างนี้จะเล็กกว่าตัวนี้นะ ข้างนี้จะเล็กกว่าลูกปืนนี้นะล็อกน็อตให้แน่นนะมีแหวนด้วยตัวหนึ่งแหวนแล้วก็ล็อก อันนี้เหมือนกัน มีแหวนแล้วก็ตัวนี้แล้วก็มีแหวนแล้วก็น็อตล็อกครับตัวนี้นะ ลูกปืนทางนี้จะเล็กกว่าท้ายข้างเล็ก เนี่ยต้องมันมีเหมือนกันระวังผิดนะตัวนี้ต้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยลูกปืนนี่ ตัวนี้ไม่มีแหวนครับไม่มีแต่ปิ้นล็อกครับไม่มีแหวนนะตัวนี้นะ นี่เปลี่ยนใหม่แล้วมีปิ้นล็อกด้วยตรงนี้ ปิ้นล็อกด้วย ไอ้ตรงนี้จะมีลูกปืนตัวหนึ่งนะตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะมีลูกปืนตัวหนึ่งตรงนี้นะ ใส่นี่ไปแล้วลูกปืนอันนี้มีแหวนมีล็อกตัวนี้ใส่ผิดจะไม่เข้าครับอันนี้ ตรงนี้มีแหวนตัวหนึ่ง ใส่ลูกปืนแล้วก็นี้แล้วก็นี้ ถ้าใส่แหวนนี่ไม่ได้นะ ถ้าใส่แหวนนี่ไม่ได้ ใส่แหวนนี่ไม่ได้ตีลูกปืนออกตีลูกปืนเนี่ยเข้าไปหน่อยตีตรงนี้นะเข้าไปอีกตอกไปเยอะนะเข้าอันนี้เฟืองใหม่ อันนี้ร่องกลมไม่มีอะไรยากนะของดีแม็กอันนี้ง่ายเหมือนอีซูทั่วไป ไอ้ตัวนี้ก็ถอดออกมา น็อตนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ตัวนี้นะ ครับ ถอดตัวนี้ก็ถอดปิ้นมีปิ้นอยู่2ตัว ปิ้นตรงกลางครับ ใส่ปิ้น ปลายเกียร์สี่ตรงข้างในมีลูกปืนตัวหนึ่งใส่ไปแล้วครับ ใส่เข้าไปแล้ว ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้จบแล้ว โอ้ยหล่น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  มีแค่นี้แหละครับลูกปืน ปลายปิ้น แหวนนี่ครับ อันนี้ใส่ที่หลังตัวนี้นะถอดออกเลยแล้ว มีเฟืองตัวนี้ตัวหนึ่งเฟืองสะพานตัวนี้นะ เฟืองนี้ถอดได้เฟืองนี้ถอดได้ ลูกปืนออก ปืนนี้ใส่ที่หลังก็ได้ครับตัวนี้นะ ตัวนี้ใส่ที่หลังได้แต่ตัวนี้ต้องใส่ก่อน ไอ้ลูกปืนตัวล่างต้องใส่ก่อนไม่งั้นจะยิงบล็อกลมไม่ได้ตัวนี้ใส่ที่หลังสุดเลย ครับ ใส่นี้เข้าไป มีแหวนมีเฟืองมีปลอกลูกปืนแล้วก็แหวนล็อก ปิ้นล็อกอันนี้ปิ้นล็อกนี้ อันนี้มีปลอกข้างในมีลูกปืนเล็กๆตัวหนึ่งนะตัวนี้นะ อันนี้อย่างนี้นะต้องใส่ สังเกตต้องโค้งจะไปปลายเกียร์สีเนี่ยโค้งนี้นะครับ ไอ้ร่องโค้งเนี่ยมันจะไปปลายเกียร์สีทางนู้นนะครับนั่น ปลายเกียร์สีนะโค้ง อันนี้ก็โค้งอันนี้ก็โค้ง จะมีแค่นั้นแหละหลักการมันง่ายๆวิธีจำ ถ้าเราไม่แน่ใจให้เอาปากกาเขียนไว้ครับ ถ้าเรากลัวใส่ไม่ถูก เอาปากกา mark ไว้ครับ ถ้ามือไม่เก๋าอะ mark ไว้ครับ โอ้ นี่ ขับสีดีแม็กออเลียว เดี๋ยวใส่คราสแล้วครับ มีแค่นี้แหละเกียร์ ไม่มีอะไรยากง่ายๆแล้วก็ลองดูว่ามันเข้าไหมลองโยก เกียร์ถอยเกียร์ห้าเกียร์ถอยแล้วเกียร์ห้า เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ไอ เกียร์สี่เกียร์สามนี่เกียร์สามมาลังสามสี่ครับลองตีเข้าออก ตรงนี้มีลูกปืนอันนี้มีเกณฑ์ตัวหนึ่งใส่ไปแล้วครับถ้าไม่มีก็เอากาวทาเอา ไปไหนไม่รู้เกณฑ์มันเกียร์เนี่ย มีเกณฑ์เขียวๆเนี่ยรองตรงนี้ตัวหนึ่ง โยนไปไหนไม่รู้กิ๊บครับ นี่กับเกณฑ์เกียร์ครับ ใส่เข้าไป ดูนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะ ลูกปืนตัวนี้มันจะเข้าตรงเชือกเกียร์ครับ เข้าตรงนี้นะ เนี่ยเข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้ครับ มันจะไม่มีอะไรค้ำแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรง่ายๆสิ่ง นี้ไม่เสร็จครับหมดแรงละ วางลูกปืนหายเดี๋ยวใส่ชาร์จก่อน ขอพ่นสีครับ สีมาโชนหน้าขวาแล้วข้างหลังอีกตัวนึง อ๋อซ้าย สีครับ ใส่ ไดชาร์จยังไม่ซ่อมอ่ะ รถคราสครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นคราสครับ อ๋อฝรั่งมาเที่ยวสุรินทร์ ยังไม่เสร็จครับ เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ ปืนมันแตก แตกแล้วครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์วีกดลูกปืน เปลี่ยนให้ครบชุดครับ อันนี้ใช้ได้อยู่ถ้าใช้นะแต่เปลี่ยนใหม่ไปเถอะ ใหม่ดีกว่ายกชุดครับ ไปซ่อมเกียร์ ปืนเกียร์ครับเดี๋ยวยกใส่ อ้าว ใส่เสร็จแล้วครับ อย่างนี้นะเผื่อใครใส่ไม่เป็น อย่าลืมครับ ช่างเก่าๆยังลืมเลย อันนี้นะครับเผื่อใส่ลืม ตรงนี้นะครับระวังลืมนะ แต่ตรงนี้จะมีร่องริมเลยตัวหนึ่งตรงนี้ร่องริมอย่าลืมใส่ร่องริม มีร่องริมเลยตัวหนึ่งตรงนี้นะร่องริม เครื่องไม้ปลอกลูกปืน มีปิ้นล็อกตรงนี้มีปิ้นล็อกด้วยเนี่ย จะมีนี่มีลูกปืนตัวเล็กอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ อันนี้ใส่ล็อกแล้วอันนี้ล็อกแล้วเดี๋ยวใส่เกียร์ดูครับ มีปิ้นล็อกให้เข้าล็อกด้วยเนี่ยล็อกแล้ว แต่ตอนถอดออกต้องทางปิ้นนี่ออกนะระวังอันนี้แตกทำไปทางออกครับ ต้องทางดีๆตอนถอดออก เข้าแล้วล็อกแล้ว ลูกปืนนี่มันจะเข้าไปเดือยนั่นน่ะเดือยเกียร์นั่นครับ ต้องระวังให้ดีถ้าลืมเดี๋ยวผิดข้างอ่ะ แต่ตัวนี้ใส่ผิดนะ ระวังตัวนี้ผิด เนี่ยตัวนี้ต้องปลายเกียร์สี่นั่น นู่นนะปลายเกียร์สี่นั่นนะนี่นะ ทางปลายเกียร์สี่ครับระวังใส่ผิด สีมันนี่เหมือนชาวบ้านเขานี่แพงเลยนี่แพงกว่า นี่ครับ